ตอนตอนนี้คือรอลงเรือนะครับ อยู่กับสองสาว มีการโบกมือให้ด้วย ตอนนี้ท่าเรืออยู่ตรงนี้นะครับ หลังโกดังเจ็ด ของเอเชียทีค ครับ ท่าเทียบเรือ อืม คนเยอะมากครับวันนี้เป็นวันหยุด อ่าตรงโกดังเจ็ด นี่ทางขึ้นเรือครับตรงนี้ ตรงนู้นก็เป็นชิงช้าสวรรค์ นะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงนี้คือหน้ารอลงเรือ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยากัน คืนนี้
กำลังขึ้นเรือนะคะ บนเรือแล้วนะคะ ที่นั่งของเรานะคะ นี่ที่นั่งของเรานะคะ
ครับตอนนี้ก็ได้ตักกับข้าวมาเรียบร้อยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีกุ้ง หอยแมลงภู่ แล้วก็ปลาซุปปลา แล้วก็มีผัดไทยนะครับ ไทย ตอนนี้เรือกำลัง ออกเดินทางนะ ตอนนี้กำลังตักอาหารกันนะครับบนเรือ เรือก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศ ใครๆอยากชมบรรยากาศก็ มาได้นะครับแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำเจ้าพระยา เรือกำลังออกจากท่านะครับเอเชียทีค นะครับขอเวลาทานข้าวนะครับเพื่อน
วัดพระแก้วค่ะ สาธุสาธุนะคะ สวยมากค่ะ ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา หาความสุขกันค่ะเพื่อนๆ ของเราจะมี ค่ะ บุฟเฟ่ต์หมดทุกอย่างนะคะ วันนี้กินมังสวิรัติค่ะ กุ้ง สวยมากค่ะ สวยจริงๆค่ะ มีดนตรีกล่อมด้วย ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ตอนนี้มีงานวันเกิดบนเรือด้วยนะครับร้องเพลง Happy Birthday
รับเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะที่สิ่งใดสมหวังทุกประการมีความสุขกับครอบครัว
ขอเสียงสาวๆหน่อยครับ
ล่องเรือหาความสุขกันค่ะเพื่อนๆ
สลัดนะครับ ผลไม้ บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาตอนค่ำคืน อันนี้คือธรรมศาสตร์นะครับ ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์มหาลัยธรรมศาสตร์ อ่ะลุงเต้นน้อย ดูเขามีความสุขมากครับสาวคนนี้ โอเค เห็นเพื่อนมีความสุขก็โอเคแล้วครับ โอเค ตอนนี้ถึงสะพานพระรามแปดนะครับ สวยงามมาก สะพานพระรามแปด สองระหว่างทาง สะพานพระรามแปดนะครับ สะพานแขวน เรือจะกลับลำอยู่ตรงนี้นะครับ เรือจะกลับลำอยู่ตรงนี้เพื่อกลับไปเอเชียทีคเหมือนเดิมครับ โอเคเพื่อน